สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องเคลียร์พบกับคุณผู้ชมศุกร์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างที่เห็นครับวันนี้ที่ประชุมร่วมรัฐสภาโดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวข้อหรือญัตติด่วนที่สุดเลยเกี่ยวกับการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ต้องบอกว่าเป็นการประชุมที่ล่มอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สอง สองวันติดกันนะครับเนื่องด้วยวาระนี้ร้อนเกินกว่าที่สสหลายๆคนจะยอมเอาตัวเข้าไปเสี่ยง พรรคร่วมรัฐบาลพรรคหนึ่งชื่อว่าพรรครวมไทยสร้างชาติก็ได้รับคำถามเช่นเดียวกันว่าตกลงคุณจะเอาอย่างไรถึงแม้ว่าสสของคุณจะไม่เข้าร่วมสังฆกรรม แล้วโฉมหน้าของการเมืองต่อไปนี้จะเดินอย่างไรเพราะฉะนั้นผมอยู่กับแขกรับเชิญของผมครับนั่นก็คือคุณอรรถวิชช์สุวรรณภักดีประธานคณะที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมจากพรรครวมไทยสร้างชาติครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับคุณอรรถวิชช์ที่สละเวลามา
ครับ
อย่างที่เห็นวันนี้เป็นการประชุมที่ล่มอีกครั้งหนึ่งแล้วรวมไทยสร้างชาติมีคำถามหลากหลายมากปล่อยให้ภูมิใจไทยเขาเป็นพระเอกได้ยังไงแต่แต่ขออนุญาตนะคุณผู้ชมขออนุญาตนิดเดียว อีกเรื่องหนึ่งที่ทิ่มเข้าไปหาหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติคุณพีระพันธุ์ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับแตงโมตกลงเขามีการแฉว่าคุณปอเนี่ยหลังจากคุณแตงโมตกน้ำโทรไปหาคุณพีระพันธุ์นะ ให้เคลียร์หน่อยว่าตกลงเป็นยังไงไหนคุณอรรถวิชช์ตอบได้ไหม
ผมก็อ่านข่าวพร้อมกับคุณต้นเนี่ย <laughs> คือคุณพีระพันธุ์เขาก็ตอบไปแล้วว่าเขาก็บอกคุณปอคุณปอไปลงบันทึกแจ้งความไว้ก็แค่นั้น
เออ ฮะ
ก็ผมว่ามัน จะตอบยังไงอ่ะคุณต้นก็เขาถ้าเขาใครคืออย่างนี้นะเวลาเป็นนักการเมืองอ่ะ เรารู้จักคนเยอะอ่ะเขาโทรมาก็ต้องก็ต้องตอบไปก็คุณพีระพันธุ์เขาตอบชัดแล้วว่าก็ให้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
แต่ที่แฉกันเนี่ยนะเดี๋ยวผมไม่ได้เขี่ยหรืออะไรนะที่เขาแฉกันนะถึงขนาดอะไรรู้ไหมคุณอรรถวิชช์ เพื่อนตกน้ำวันนี้รุ่งขึ้นโทรไปหารัฐมนตรีซึ่งตอนนั้นเป็นรัฐมนตรี อยู่ในรัฐบาลด้วยเอ้ยคงไม่ไปเซฮัลโหลกันมั้งอะไรประมาณนี้เลยมั้ง
ผมจะไปรู้ได้ไงคุณต้น คือคือคนเนี่ยมันรู้จักกันเยอะนะคือประเด็นตอนนี้โทรศัพท์เข้าใจว่าโทรศัพท์คุณแตงโมเนี่ยอยู่ในมือข้อมูลเนี่ยอยู่ในมือสื่อแล้วว่างั้นเถอะ
ถูกกล่าวอ้างว่าอยู่ในมือเขาแล้ว
ว่าจะยุว่ามีอะไรบ้างอะไรบ้าง
อืม
คุณต้นรู้จักคุณแตงโมไหม
รู้จักสิ
ต้องรู้จักสิเพราะ
เขาเป็นดารา
เมื่อก่อนคุณแตงโมคุณโตโน่เนี่ยนะก็ไปนั่งไปชุมนุมแล้วไปนั่งฟังเกือบทุกคืนเหมือนกันไม่ใช่
อ่า ครับ
หลายคนก็รู้จักคุณแตงโมคุณโตโน่แล้วถ้าเกิดมีโทรศัพท์อยู่ข้างในมีการโทรติดต่อกันไปมาผมว่ามันเป็นเรื่องปกติอ่ะคือโทรศัพท์อันเดียวเลยนะไปเรื่อยๆเลย
ไม่แต่นี่คือคุณปอ
ก็เข้าใจเข้าใจแต่ว่า
มันมีรายงานว่าคุณปอ
ผมผมถึงบอกไง
ที่อยู่บนเรือ
ผมถึงบอกว่าคือ คุณพีระพันธุ์เขาพูดชัดว่าเขาก็ บอกไปว่าไปแจ้งความก็เขารายงานของเขาเองแบบนั้นผมว่าตรงไปตรงมานะไม่น่ามีอะไรในกอไผ่ละ
อืม อ่ะอย่างอย่างอย่างคุณอรรถวิทย์อ่ะเป็นสสมาก่อนถูกไหม
ครับ
ต้องคอยบำบัดทุกข์บำรุงสุขเคยมีคนโทรมาแบบกลางดึกปรึกษาอะไรที่เรารู้สึกเฮ้ยผมเคยรู้จักคุณด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยเคยไหม
ประจำประจำประจำ ประจำ เรื่องสำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมเมาแล้วขับ
เดี๋ยวไหนเล่าให้ฟังหน่อยเอาเอา
เนี่ยโทรบางคนก็โทรมาเมาเสร็จปุ๊บเข้าด่านโทรมาถามผมให้ผมคุยกับตำรวจให้หน่อยผม
สส
ช่วยเขาหน่อยนะครับโทรหน่อยผมก็พูดให้นะผมก็ถามว่าเมาเยอะไหมครับเขาบอกโอ้เมาครับงั้นเมาเขาจับเลยครับ แค่นี้โทร
ดำเนินคดีเลย
เออผมเพิ่งบอกเพื่อนผมหลายคนโทรมาก็โทรมาบอก ก็เมาเขาจับเมาไหมครับ แล้วผมถามบางทีผมถามด้วยนะเมาแล้วกวนตีนด้วยใช่ไหมครับ
อ่า
ก็จับเลยครับ
อ่าเบ่งด้วยอะไรอย่างนี้
เมาแล้วก็จับเลยก็แค่นั้นคือ
อ่าเพราะฉะนั้น
คือมันไม่รับไม่ได้คือโทรศัพท์เนี่ยนะพี่ต้น พวกเราส่วนมากโทรศัพท์เนี่ย ไม่ได้เปิดเสียง
อ่าถูกมันเปิดเสียงแล้วมันอ่ามันจะดังตลอดอืม
มันก็มันก็ตื้อตื้อตื้อสั่นตลอดอะแต่ก็รับถ้ายังไม่นอนก็รับใครโทรมาก็รับ
อ่าถ้าอย่างนี้ถ้าเราลองลอง
ปรึกษาคดีตอนกลางคืนนี่เต็มไปหมดอะ
ลองดูฉากนะว่าก็เป็นไปได้ดึกๆอย่างนั้นคุณพีรพันธ์อาจจะไม่ได้รู้เลยว่าใครโทรมาฮัลโหลคุณพีรพันธ์เหรอครับผมชื่อนี้ชื่อนี้ไม่รู้หรอกว่าใคร
อืม อืม แล้วแล้วโทรศัพท์คุณพีระพันธุ์เป็นแบบไหนรู้ไหม
เออแบบไหน
เขาไม่ได้เป็นแบบเรานะขึ้นแล้วขึ้นหน้าจอคุณพีระพันธุ์เป็นคนแปลกมากแกใช้โทรศัพท์แบบเหมือนซัมซุงฮีโร่อะ
มีปุ่ม
มีแต่ปุ่มไม่มีหน้าจอ
จริงเหรอไม่ใช่สมาร์ทโฟนด้วย
จริง ไม่ใช่คุณเอาไปดูถ้าใครรู้จักคุณพีระพันธุ์อ่ะโทรศัพท์เขาจะไม่ได้มีหน้าจอแบบเราขึ้นว่าใครโทรมาแล้วขึ้นหน้าจอนะโทรศัพท์เขาอาจจะเป็นไอ้โทรศัพท์แบบ
อ่า
แบบซัมซุงฮีโร่อ่ะ
อ่าแบบเก่าอ่ะ
แบบเก่าอ่ะเออที่แบบมันอาจจะขึ้นเบอร์ขึ้นอะไรเงี้ย
เออ เพราะฉะนั้นขึ้นเบอร์ก็อาจจะเมมไว้หรือไม่เมมก็ไม่รู้
อันนี้อันนี้ที่เป็นประจักษ์พยานได้นะแค่นี้ว่าโทรศัพท์คุณพีระพันธุ์อ่ะ
ฮะ
ไม่ได้มีไม่ได้เป็นรุ่นมีรูปขึ้น
แต่แกบอกว่า
เออ
ก็รู้จักกันเพราะว่าเขาขายรถเก่าขายรถยนต์อะไรประมาณอย่างนี้คุณพีรพันธ์ก็เล่นรถด้วยไหม
อืม ใช่ใช่ใช่ท่านเป็นคนที่มีความรู้เรื่องรถโบราณเยอะมากรถเก่ารถคลาสสิกเนี่ยระดับชั้นครูเลย อ่า
อ๋ออ่ะเพราะฉะนั้นใครที่ฝากคำถามผมให้ถามคุณอรรถวิทย์เรื่องคุณพีรพันธ์นี่จบไปก่อนนะไม่ไม่เอานะเพราะแต่ว่าสุดท้ายมันต้องถามงี้ว่าสมมุตินะคุณอรรถวิทย์ลองให้ความรู้กับคุณผู้ชมหน่อย แฉกันแบบเนี้ย ถ้ามันมีการลื้อขึ้นมาจริงๆแล้วแล้วแล้วหน่วยงานราชการ ดี เอส อง ดี เอส ไอ เรียกคุณพีรพันธ์ไปให้ปากคำเนี่ย ต้องไปไหม
ก็ก็ก็ถ้าเขามีหมายเรียกก็คงต้องไปอะครับ
ต้องไป
แต่ว่าผมที่ผมบอกอะคือ มันมันเริ่มประเด็นมันไปกัน ยาวไปหมดอะคือพูดได้เป็นวันนะคดีคุณแตงโมอะคือผมว่าสาระสำคัญมันอยู่ที่ว่าการอำนวยความยุติธรรม
อ่า ฮะ ครับ
ต้องไปดูที่ว่าหลักฐานวันนั้นเนี่ยมันเป็นยังไง บันทึกครบไหม
อืม
ชันสูตรเนี่ยครบไหมอะไรต่อมีอะไรก็ต้องไปดูในเนื้อหาสาระของมัน
อืม ครับ
ตอนนี้คือมันไปหลายคนเกินนะผมคิดว่ามันกระจายไปเยอะครับ
อ่า อ่าเพราะฉะนั้นก็ยึดตามที่คุณพีระพันธุ์ได้อธิบายกับสื่อไว้นะครับว่ามีคนโทรมาจริงแล้วก็ไม่รู้ด้วยก็รู้จักกันแค่ว่าเคยซื้อขายรถยนต์อะไรประมาณนี้แล้วก็แนะนำเขาว่าคุณไปแจ้งความซะนั่นคือเรื่องที่ถูกที่สุดเพื่อนคุณตกน้ำเพราะฉะนั้นต่อจากนี้เดี๋ยวพักแป๊บเดียวครับคุณผู้ชมแล้วกลับมาเอาเรื่องความเป็นความตายของประเทศชาติไม่รู้เกิดมาแล้วมีภารกิจอะไรหลายคนค่อนแคะว่าเกิดมาเพื่อทำเรื่องแก้รัฐธรรมนูญอย่างเดียวเท่านั้นใช่ไหมชีวิตไม่ทำอย่างอื่นเลยเหรอสักครู่เดียวครับ
ครับ
ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำอย่างที่เห็นเนี่ยครับถ้าใครที่ชื่นชอบโอ้โหการออกไปทานอาหารอร่อยๆแล้วเสร็จแล้วกินเยอะไปกินหนักไปแน่นท้องท้องอืดไอ้ระบบย่อยอาหารเองมันก็เสื่อมไปตามอายุจะไปกินยาช่วยย่อยบ่อยๆมันก็ไม่ดีเดี๋ยวไตเราก็จะทำงานหนักตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับตัวช่วยตัวนี้แอปเบอร์รี่ผงสกัดจาก apple cider ที่จะช่วยในเรื่องการเผาผลาญทานแล้วโอ้โหคุณผู้ชมท้องเบาสบายรสชาติก็ดีด้วยนะจะเรียกว่าอร่อยก็ได้นั่นก็คือรส mix berry หวานและที่สำคัญครับไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำตาลเพราะไม่มีน้ำตาลหนึ่งกล่องนี่คุณผู้ชมมีสามสิบซองราคาปกตินะครับ สามพัน บาทเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทหรือเฉลี่ยแล้วตกซองละสามสิบ บาทนิดๆเท่านั้นสนใจนะครับโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือที่ ไลน์ แอท ที วี เก้า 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 ครับ